ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ เซอร์ไพรส์
จอย
เซอร์ไพรส์ว่าสันครับ มีอีกอย่างจะอย่างหนึ่งนี่แหละครับมาให้ลูกไม้ใส่ลูกไม้มีเด้อ
โอ้
นี่ครับ
มือสั่นแล้วแม่
แม่สิซื้อหยังให้ก็มื้อน่ะ
มันออกรถยนต์ให้ครับ
เพิ่นออกรถยนต์ให้
ครับ
แต่ว่าคนจับกล้องพอดิมันก็มือสั่นแต่เนี่ยมันเป็นหยังแต่เนี่ย
กินกาแฟพ่อเมื่อกี้กินกาแฟดำแล้วมันมือสั่น
ฮะ กินกาแฟดำ มือก็สั่น
เพิ่นว่าเข้าบ้านมื้อแรก
ฮะ
จังว่าไปนอนบ้านนี้จังไดก็วิ่งเขาวิ่งเขาแม่กินกาแฟดำ
มือสั่นนี่หิวเหล้าหรือหยังแต่เนี่ย
พ่อกันหิวเหล้าบ่สั่นปานนี้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวห้อยเบิ่งครับ ของลูกชายเพื่อนชื่ออะไรก็
แม่
บอกแม่ครับ
พี่หอย
แม่ฮะ โอ้ แม่ฮัก
ทำยังไงถึงจะหายครับบอส
บอกใครมาถ่ายให้ไหม
2731แม่ฮักใส่น่ะ แม่ฮักทั้งกรุงเทพป้าดสวยใช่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 ป้าดวาสนาที่แท้ เอาลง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 โอ้โห รถไม่รถไม่ ท่านที่ใส่น่ะ กรุงเทพเนี่ย ที่ใจดีแท้เวลาไปลองเพลงยังมันตายจะรถไปแข็งเด็ก
เดี๋ยว เดี๋ยวจับซอย
เริ่ม เพิ่นมาจากเห็นลูกไม้ว่าเพิ่นมาหาอยู่ตลาด number one number one โอ้ ป้าพอขึ้นไปหลายเที่ยวพอขึ้นมาอะไรจากกันวะ พอขึ้นมาอะไรจักรยานจากคันอยู่ไหน รถไปครับรถไป โอ้ ไปคันเสียงดังคุณคิดว่าล่ะ
ไปเอารับเอาไปพ่อ
เยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุด ว่าจะลงไปไหนว่าจะลงไปไหนว่าจะลงไปไหน
โอ้เหงื่อแตกเลย
ไปไหนไปไหน
นะเหงื่อแตกเลยครับ
ความรู้สึก
บ่เคยได้แบบนี้
กะว่าอยู่ให้เขาพาไปซื้อพวงมาลัยตั้งแต่เช้า
จักเทื่อ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาใจว่าเอามาไหว รถเก๋งน้อย
ทะเบียนเด็ดนะคะ2731
แม่มาหาอยู่ตลาด number one พะนะ อยู่บนไหนคือตลาด number one อยู่ไหม
แค่ไปเล่น
ขอบก่อน
ครับไปก่อนเลย
อยู่โคราชไง number one ใช่ไหมอยู่โคราชใช่ไหม
ไม่อยู่
กรุงเทพเหรอ
บางอะไรนะกรุงเทพ
อืม โอ้นะเจบันบอก ยินดีด้วยนะคะยินดีกับพระเอกไม้นะคะ แม่เพิ่นก็ดีเนาะ
กลับมาแล้วไม่ไหว
ว่ามีแม่น้ำเพิ่นเลยแม่ ชื่อแน่ <laughs> โอ้ย
ต้องหลังอยู่นะ รถใหม่ครับ
ใช่แล้วเหมือนพี่เจอคล้ายๆเลย
เดี๋ยวจะมาไง เขาจะให้ ไม้จีรพัฒน์ครับ
เมียว
เขาเติมน้ำมันมาให้
มาจับกล้องให้พี่หน่อย
จับคือกันครับพ่อ
พี่ค่ะ
เติมเองบ่
จับให้หน่อย
อันนี้วิดีโอ
นี่คือ
ใช่ค่ะจับหน่อย
ความดีที่ลูกไม้นะครับ สั่งมานะครับมันก็จะเป็นผลที่ให้ลูกไม้ได้แบบนี้แหละครับพี่น้องน้องกับว่าคิดว่าน้องสีได้นะนึกว่าเพิ่นตัวสิลูก
แม่นครับ
เหงื่อเปียกเลย
เฮียแตกเลยนะเฮียแตกเลยนะ
มีแต่แกโทรมาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์เข้าวันเข้าซ้อม
โอ้โหเซอร์ไพรส์วันเขาซ้อมด้วยครับไม่เอารอดพี่น้อง
ครับผมว่านี่แกบอกจะไปซื้อมาไล่มาไว้
เนาะเขากับหัวเป็นหยัง
บอกว่าครับ แม่นครับ หรือว่ามอไซค์
เฮียแตก
หรือว่ามอไซค์ครับ
เนื้อว่าไส้
หรือว่ามอไซค์ผมเพิ่งเห็นเลยครับ
คนไหนน้อนี่เนาะ
แม่ปุ๊ก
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 พ่อเคยเห็นไหม
เดี๋ยวผม
ผมประกาศครับมันน้อครับ จอดนี่แหละครับจอดนี่แหละ เขาจอดด้านหลังนี่กันเลยครับ ใจสั่นมาท่านหายอยู่
อะ
เหงื่อเปียกเลย
พูดอะเต้นแห้งขนาดนี้
เหงื่อแตกเลย
ตอนแรกเราเลยว่าเขาอยู่ซื้อมอไซค์
เพราะว่าจมว่าผมมีรถไปข้างนอกครับพ่อ ผมมีรถไปซื้อของ
ยอด ไปด้วยจะกิโลละไปเข้าไปเข้าไป
ให้พ่อเจิมก้อนนะครับ
ฮะ
พ่อเจิมก้อนครับ
ให้พ่อเจิมเขาไม่ให้พ่อเจิม
พ่อเจ็บก้อนเลยดิ โอ้ให้พ่อเจ็บก้อนมานะ กระจกก็เอาลงไม่ได้ใช่ไหม
ยังค่ะปิดฟิล์มอยู่
ตายไว้ตาย
โอ้ นอกแม่ มันหมานิ่งๆตัวนี้แม่
สตาร์ทเครื่องยังไง
ว้าว
สามเสียครับปิดแก่สามเสียครับไปคูณรถเขาซะล่ะ เจ๊สุดท้ายนี่ไม่แห้งๆไหม เรียกคืองามแต่
โอ้น้ำมันเต็มถังด้วยนะครับ
ป้าเดี๋ยวมันเต็มถังมือแรงพอดีละเฮา
ไปใส่
ลงแล้วเมืองคน
ออกไปร้านหมูกระทะก่อน
น้ำหนาวนะพี่หนาวนะพี่
มีน้ำเบิด
น้ำลูกไส้ครับดีใจน้ำลูกไส้ มันมาสุดๆมันมา นะครับ คนโลกร่วมมิตรเดินทาง ปลอดภัย นะครับ กับพ่อแม่ สั่งมาแต่พ่อแม่ เสียใจเฮาทำความดีตลอดนี่แหละคือผลของการทำความดีได้พี่น้องเด้อลูกใหม่นะครับลูกใหม่จะพัดคำผลมาเป็นกับพี่น้องฝากไว้น้ำเด้อเดินทางปลอดภัยแม่ย่าคุ้มครองคุ้มครองเด้อลูกเด้อเอาไปลูกไป สู้กันหมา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  โอเค ไปข้างหน้าไปเนี่ย สุดยอดมาก เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ตอนแรกคิดว่าจะได้ยังก่อนคิดว่าจะได้ยังก่อน
ได้มอไซค์
เดี๋ยวตอนแรกว่าไม่ใช่ได้มอไซค์ สุดท้ายเป็นรถ
เป็นรถใหญ่
สุดยอดมาก สุดยอดเก่งมากเก่งมาก เก่งมากครับความดีความดีความดี ปิดสักครั้งยัง
ปิดแล้ว